สวัสดีครับ พบกันช่องรายการเกษตรเชิงรุกนะครับ รายการที่พาพี่น้องเกษตรกรและท่านที่สนใจเกี่ยวกับการเกษตรประมงปศุสัตว์ มีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้ผม มาถ่ายเป็ด ไข่ CP Super นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่โครงสร้างดีนะครับ ตัวใหญ่โครงสร้างดีบิ๊กบักเลยนะครับ ก็สำหรับพี่น้องเกษตรกรและท่านที่สนใจนะครับ อยากจะได้เป็ดไข่ CP Super นะครับ หรือจะเป็นเป็ดไข่กากีนะครับ ก็โทรมาปรึกษาโทรมาพูดคุยโทรมาสั่งจองกันได้นะครับ ที่ 0872282121 นะครับ เรามีบริการส่งให้ถึงที่นะครับ นี่นะครับ ตัวอ้วนๆบึกๆใหญ่ๆเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เรามีพร้อมส่งให้นะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่อ้วนๆบึกๆเลยนะครับ สำหรับเป็ดไข่ CP Super นะครับ ท่านที่สนใจอยากจะนำไปเลี้ยงนะครับ สนใจอยากจะนำไปเลี้ยงก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ 0872282121 นะครับ เรามีบริการส่งให้ถึงที่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ โครงสร้างดีนะครับ จะเลี้ยงแบบปล่อยก็ได้นะครับ เลี้ยงแบบปล่อยทุ่งก็ได้ หรือจะเลี้ยงแบบขังในโรงเรือนก็ได้นะครับ ก็ได้ทุกแบบนะครับ ดูนะครับ โครงสร้างดีตัวใหญ่ไข่ดกนะครับ ไข่ทนไข่นานนะครับ ขึ้นอยู่กับพี่น้องเกษตรกรอยากจะได้นะครับ มีทั้ง เป็ดไข่กากีเป็ดไข่ CP นะครับ เรามีให้เลือกทั้งสองอย่างเลยนะครับสำหรับ พี่น้องเกษตรกรที่สนใจอยากจะได้เป็ดไข่นำไปเลี้ยง ไม่ว่า จะทำไป ประกอบธุรกิจ หลักหรือธุรกิจเสริมก็ได้นะครับ ที่สร้างรายได้รายวันนะครับ แล้วก็สร้างรายได้ทุกวันให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ก็เหลือจาก หักที่เป็ดกินแล้วก็ยังพอเหลือนะครับ ช่วงนี้ไข่แพงมากนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง บางท่านก็เอาไปเลี้ยงเพื่อประกอบอาหารภายในครัวเรือน หรือแจกจ่ายญาติพี่น้องนะครับ เพื่อที่ ไม่ได้ไปซื้อ ข้างนอกนะครับ ก็ลองดูนะครับว่า อยากได้เป็ดCP หรือเป็ดกากี อยากให้ พี่น้องเกษตรกรได้ลองนะครับ อันไหนดีอันไหนไม่ดีก็อยากให้คนหลอกได้ ก็ลองด้วยตัวท่านเองจะได้รู้นะครับ นี่นะครับ สำหรับ ท่านที่สนใจก็สั่งจองกันเข้ามานะครับ ที่ 0872282121 นะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคเลย อ้วนบึกบักดีนะครับ นี่นะครับ ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ เพราะเรา ปล่อย ให้ไล่ทุ่งดูนะครับว่าดีไหมนะครับ แล้วก็ เลี้ยงอาหารตอนเย็นวันละมื้อนะครับ แล้วแต่พี่น้องเกษตรกรจะเอาไปเลี้ยงยังไงนะครับ ท่านจะเลี้ยงขังเลี้ยงปล่อย เรามาทดลองกินอาหาร ธรรมชาติดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ อ้วนๆใหญ่ๆบึกๆนะครับ โครงสร้างดีจริงๆนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการเป็ดที่ มีไข่ใบใหญ่ใบโตก็ แนะนำเป็ด CP Super นะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ทำไว้ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ